คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลัก10ล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 6 และบวกด้วยแถวที่ 15 2 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10ล่าง เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 ธันวาคมปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 1 ธันวาคมปี 63 0 บวก 0 เป็น 0 0 บวก 4 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ก็จะได้เลขดับ 2 ผลกระหน่ำเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดที่ 16 ธันวาคมปี 63 ออก 70 2 ไม่ตรงกับ 7 นะครับ ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 30 ธันวาคมปี 62 ได้เลขดับปักหลัก10ล่างคือเลข 8 เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 19 8 ก็ไม่ตรงกับ 1 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 2 งวดที่ 3 9 ก็ไม่ตรงกับ 1 งวดที่ 4 3 ไม่ตรงกับ 9 เพื่อนๆก็ลองไปเช็คดูนะครับ ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนเสียเวลานะครับ หน้านี้ดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้ดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 หน้านี้ดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้ดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 หน้านี้ดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 งวด 59 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ที่ออก 2 ตัวล่าง 99 สูตรที่ 1 นี้ได้เลขดับปักหลัก10ล่างคือเลข 6 6 ก็ไม่ตรงกับ 9 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน เอามาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10ล่าง งวดที่ 1 มิถุนายนปี 66 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 พฤษภาคมปี 65 งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ3บวก2เป็น 5 5บวก3เป็น 15 โทษครับ5บวก3เป็น 8 8บวก1เป็น 9 9บวก1เป็น 10 ก็จะได้เลขดับ 0 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 1 บวกด้วยแถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 7 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 19 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10ล่าง เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 ธันวาคมปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 ธันวาคมปี 1บวก4เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก8เป็น13ก็จะได้เลขดับ3เลขท้าย2ตัวล่างออก70 3ไม่ตรงกับ7นะครับดับเป็นงวดที่1งวดที่2 2ก็ไม่ตรงกับ1เพื่อนๆก็ลองไปเช็คดูนะครับหน้านี้ดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้ดับงวดที่13ถึงงวดที่24หน้านี้ดับงวดที่25ถึงงวดที่36หน้านี้ดับงวดที่37ถึงงวดที่48หน้านี้ดับงวดที่49ถึงงวดที่59งวด59ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาวันที่16พฤษภาคมนะครับที่ออก2ตัวล่าง99สูตรที่2นี้ได้เลขดับคือเลข5 5ก็ไม่ตรงกับ9นะครับดับเป็นงวดที่59ติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่2นี้จะได้เลขดับปักหลัก10ล่างงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ1บวก3เป็น4 4บวก6เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก9เป็น25ก็จะได้เลขดับ5ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่2บวกด้วยแถวที่3 2ครั้งบวกด้วยแถวที่6และบวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10ล่าง เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่16ธันวาคมปี63ก็จะใช้ผลของงวดที่1ธันวาคมปี63 0บวก0เป็น0 0บวก0เป็น0 0บวก4เป็น4 4บวก8เป็น12ก็จะได้เลขดับ2เลขท้าย2ตัวล่างออก70 2ไม่ตรงกับ7นะครับดับเป็นงวดที่1งวดที่2 2ก็ไม่ตรงกับ1เพื่อนๆก็ลองไปเช็คดูนะครับหน้านี้ดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้ดับงวดที่13ถึงงวดที่24หน้านี้ดับงวดที่25ถึงงวดที่36หน้านี้ดับงวดที่37ถึงงวดที่48งวดนี้ดับงวดที่49ถึงงวดที่59งวด59ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง99สูตรนี้ได้เลขดับคือเลข5 5ก็ไม่ตรงกับ9นะครับดับ2ตัวล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่3นี้จะเลขดับ2ตัวล่างโทษนะครับดับปักหลัก10ล่างงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก9เป็น19ก็จะได้เลขดับ9ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันรถยนต์ โดยได้รับสิทธิ์ผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน พร้อมกับได้รับสิทธิ์ได้รับส่วนลด ประมาณ 10% นะครับ โดยไม่ต้องใช้ง้อบัตรเครดิต เพียงแต่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถซื้อประกัน เงินผ่อนเงินสดได้เลยนะครับ ก็ให้เพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @206sgeid มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ หรือวิธีหนึ่งก็คือเข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่อยากจะพลาดในคลิปต่อไปที่ผม ลงไว้บน YouTube นะครับ ก็ให้แอดผมไว้เป็นเพื่อนบนไลน์นะครับ เพื่อผมพอลง YouTube ผมก็จะได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบทางไลน์นะครับ โดย Line ID สำหรับ แจ้งหวยนะแจ้งสูตรหวยนะครับ @484vzhcu มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือสแกน QR Code ก็ได้นะครับ หรือช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปคลิกลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ